สวัสดีวันหยุดค่ะ ถึงแล้ว Salana cafe นะคะเพื่อนๆเพิ่ง search หาคาเฟ่ในรถเมื่อกี้นี่เองนะคะ ก็ขับรถออกมา แล้วก็ จะมา หาคาเฟ่นั่งชิลๆนะคะ ก็มาทางอำเภอเวียงสานะคะ อันนี้คือตำบลซ่าน อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะเพื่อนๆนี่เลย Salana cafe เราก็เพิ่งเคยมานะคะ ก็จะเป็นอะไรเออด้านหลังเนี่ยค่ะ บรรยากาศค่อนข้าง ชิลกันเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดถนนด้วยนะคะ ระหว่าง อำเภอเวียงสาไปจังไปไปตัวอำเภอเมืองน่านนะคะเพื่อนๆก็ไปชมบรรยากาศกันค่ะ เราก็จะชอบมาพักผ่อน ชิลๆแบบนี้นะคะ ก็ใกล้ๆบ้านนะอำเภอเวียงสากับอำเภอเมืองน่านก็ใกล้ๆกัน นี่เลย ก็จะเป็นทางเดินไปที่ทุ่งนานะ ช่วงนี้จะเป็นทุ่งนา ข้าวกำลังสวยเลย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ
อ่ะถือไป
อุ้ย อะไรอ่ะนี่เขานี่ใส่ ได้เหรอ โอ้ทำอะไรไปทำของเขา อืม อืมหนูจะ หนูจะเอาอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะตั้งไหนก่อนเจ้า
เออ เจ้า หอนเนาะ
ด้านหลังก็ได้นะ ตรงที่ลุงอยู่ก็ขายได้แล้วเออน้ำ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ทำแบบเซตเตอร์ก็ต้องเนาะ
เจ้ายัง
อ๋อค่ะ สวยๆจะไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะตรงนี้ถ้าจะสวยเนาะ <laughs> มีอะไรบ้างเนาะ
อันนี้ก็อร่อยเด้อเจ้าอะโวคาโต้
อะไรคะ อื
เป็นไอติมแล้วก็ราดด้วยช็อกเอ๊ะ
ม
เป็นไอติมราดด้วยกาแฟ
อืมเมนูแนะนำ
มันก็จะมีหวานมันขมหอมกาแฟ
อืม หอมชาเขียว
ไหนก่อน
<laughs> อ๋อนี่เป็นห้องน้ำ สายเขียวบรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าช่วงที่เรามานี่คือเป็นช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงกว่าเนาะมันก็เลยมีอากาศร้อนถ้าเพื่อนๆผ่านมานะคะก็แนะนำแวะช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะคะก็จะได้บรรยากาศที่เย็นชิลกว่านี้ของเราก็อาจจะร้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ่อช่วงช่วงนี้แดดกำลังแรงเลยแต่ว่าทุ่งนากำลังสวยมากเลยนะคะช่วงนี้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน คือถ้าไม่ร้อนไม่ติดไม่ร้อนเนี่ยคือก็จะให้เต็มสิบเลยนะแต่ว่าตอนนี้ช่วงช่วงอากาศตอนนี้มันร้อนเนาะ อันนี้เอ่อตรงเนี้ยเขาก็กำลังกำลังทำเนาะ สร้างใหม่แล้วก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนา เขียวๆทั้งหมดเลยนะคะบรรยากาศตรงนี้อ่าถ้าถ้าตรงที่ศาลาที่เรา อ่าเห็นเมื่อกี้นะคะทำเสร็จก็จะเย็นเลยเนาะมันมีต้นไม้อยู่ด้วยแล้วก็ทำให้ลมโกรกบรรยากาศดีมากเลยบริเวณทุ่งนาตรงนี้นะก็เห็นเขาบอกว่าถ้า ถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะเขาก็จะทำเป็นหมูจุ่ม มันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะทุกคนใครผ่านมานะคะก่อนถึงตัวอำเภอเมืองน่านอยู่ที่ตำบลซ่านอำเภอเวียงสานะคะ search ใน Facebook ก็ได้นะคะ นะคะก็แนะนำแวะได้นะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศประมาณนี้นะวันนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายชมบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม มาไปเนาะ เสียเสียดีเขามาขวาย
เออ
บ่ฮู้นะกำลังเคยมาเดี๋ยววันหลังจะมาเจ้ามาขวายมาแมลงนี้ถ้าจะมาเนาะ
ครับ มาจากที่ไหนครับผม
น่านๆเนี่ยครับผม
อ๋อ
ฮะเปิดเมินหรือยังพี่
เปิดมานี่ จะแล้วแล้วครับ
อ๋อปีแรกแล้วกะ
ครับแล้วเนี่ยหมูจุ่มเลย
เออ
แล้วเปิดเลี้ยงหยาเลี้ยง
เออแต่ว่าอยู่บ่ได้เย็นเนาะ
พี่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวเข้านี่เขาจะว่านเห็นก็
เมื่อวานแล้วครับผมจะเนี่ยหมูจุ่มแล้วก็ทางนี้ก็จะปลูกดอกไม้ครับ
อ๋อ เป็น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 ร้านกลางตั้งโต๊ะเลยนะ
ปลูกยังปลูกดอกไม้ ครับไอ้ใจเอ็นเคียงก้อนเนี่ยครับ
อืมครับ
เคียงอัดแข็งอัดก้อน
ครับเปิด พดคำบุญกันเนาะ
ครับ